เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซฟนะครับกับช่อง S&N Channel นะครับก็จะพาเพื่อนนะครับไปชมร้านกาแฟนะครับบ้านริมมูลคาเฟ่นะครับซึ่งร้านนี้ก็ได้ไปแวะถ่ายนะครับตอนไปทำธุระแถวหาดคูเดื่อเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ
Wow.
ก็ไม่พูดอะไรมากครับไปชมกันเลยบาย
S&N Channel.
ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านกาแฟบ้านริมมูลแล้วนะครับทุกคนไปก่อนอื่นเราไปสั่งกาแฟกันก่อนนะครับผมไป บริเวณหน้าร้านนะครับทุกคน ไประหว่างรอกาแฟครับ เดี๋ยวครับผม ขอบคุณครับ มาครับกินกาแฟกัน ได้มาแล้ว เอสเปรสโซ่เย็น
Wow.
บรรยากาศรอบๆร้านนะครับทุกคน ข้างล่างก็มีครับเดี๋ยวเราลงไปถ่ายนะครับเดี๋ยวเรากินกาแฟกันก่อนนะครับ เอสเปรสโซ่เย็น1แก้ว60 บาท บ้านริมมูลนะครับ คนก็เยอะนะครับขนาดวันธรรมดาเนาะ ตรงนู้นมีชิงช้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะครับ กินกาแฟกันแป๊บนึงครับ ชิงช้าครับทุกคน ชิงช้าแต่ไม่ชิงชังว้าว บรรยากาศร่มรื่นนะครับเพื่อนๆบ้านด้วย ไปด้านล่างกันดีกว่าครับ คนเยอะนะครับผมขนาดมันธรรมดา จะ มีงูเขียววะนั่น บรรยากาศรอบๆนะครับผมด้านล่างร่มรื่นนะครับ สวยงามตามท้อง บรรยากาศ แม่น้ำมูลนะครับผม มันก็เป็นฝั่ง วาริน นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ในเมืองนะครับ ร้านอยู่ ทางไปหาดคูเดื่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่ไกลจากหาดคูเดื่อเนาะ ชมตามภาพ ได้เลยครับผม ทางมาร้านนะครับผมรวมไปถึงที่ตั้งของร้านเนาะ ผมแปะภาพไว้ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อ ผมคง ลงไปด้านล่างนะครับเห็นน้ำแล้วเสียวครับ หมดแล้วกาแฟ
Wow.
เย็นสบายครับ ไปชมกันต่อครับ สั่นมาเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงนั่งกินกาแฟใต้ร่มไม้นะครับผม เย็นสบายครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้พาเพื่อนเพื่อนไปแวะนะครับร้านกาแฟบ้านริมมูลคาเฟ่นะครับ สำหรับสายคอนเทนต์ร้านกาแฟนะครับ ผมก็ได้พามาชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ ก็กดติดตามนะครับ ช่อง S&N Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับบ๊ายบาย